รีวิว Roborock S8 Pro Ultra นะคะ นี่มาเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยดีกว่า จะบอกว่ากล่องใหญ่และหรูมาก แมวตื่นเต้นกันทั้งบ้านเลยจ้า พอเปิดกล่องออกมานะคะ จะมีโบชัวอันใหญ่มากนะคะ นี่นะคะเป็นวิธีการติดตั้งการใช้งานนะคะ เรียกได้ว่า
เอาแบบนี้เลยนะ
ละเอียดเข้าใจง่ายมากๆค่ะ
หนักยิ่งกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูนี้ก็ เขาบอกว่า นี่นะคะจะมีตัวสีดำซึ่งในคิดว่าน่าจะเป็นนี้ ใส่ลงไปที่ฐานสีขาวแล้วก็เอาเครื่องใส่ลงไป แม่ช่วยถ่ายตอนมันปวดเลยนะ ได้ให้ดาวิใส่ตัวเครื่องด้วย
แม่ซื้อตัวอะไรมา เรม่ามี robot ส่วนตัวแล้วนะคะ โอ้เรม่ามี robot เป็นเพื่อน เหมือนได้เพื่อนใหม่
บัตรป๊าป๊า มันฉลาดจังเลย ไม่ดูโอ้โห ยังกับยานบิน โอ้โหก็UFO
Charging.